มองไปบนฟ้าทุกๆครั้งฉันเองก็เกิดคำถามขึ้นมาข้างใน จะรู้เป็นเช่นไรโอ้ ไม่พบไม่เจอเธอนานแล้วเป็นเวลาเนิ่นนานจากวันนั้นที่เราต้องไกลอยู่ตรงนั้นเธอเป็นเช่นไร อยากรู้อยากรู้เลยแค่ เธอนี่ทุกวันแล้วมีระยะทางที่เหมือนกันเราไว้ ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้นคนทางนี้ยังคิดถึงกัน กันไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาวก็ห่มผ้านอนตอนหลับฝันคนทางนี้ยังคิดถึงกัน เหมือนกับฉันคิดถึงเธอ ส่วนที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วง ฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอ วันที่ได้พบกัน ที่ฉัน ได้พบเธอ อยากรู้อยากดูแลใกล้ๆเธอนี่ทุกวันแล้วมีระยะทาง ที่มันกันเราไว้ ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้น คนทางนี้ยังคิดถึงกัน เดิมไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาวก็ห่มผ้านอนนอนหลับฝันคนทางนี้ยังคิดถึงกัน เหมือนที่ฉันคิดถึงเธอ ส่วนคนที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วง ฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอวัน วันที่ได้พบกัน วันที่ฉัน ได้พบเธอ วันที่ฉัน ได้พบเธอ ตอนนี้เป็นครอบครัวเกมเมอร์ Channel ตอนนี้มีเพจแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันละบ๊ายบาย